Zontes 368G นะครับผมก็แต่ง ใส่กล่องข้าง ใส่กล่องหลังนะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับผมเดิมๆจากทาง บริษัทเลยนะครับก็ให้ดูความสวยงามของกล่องทั้ง3ใบนะครับพอใส่แล้วลงตัวนะครับผม ตรงฝั่งท่อไอเสียก็มีแหวกนะครับ ก็สิ่งที่เพิ่มมาคือกันรอยนะครับผมตรงคอรถนะครับ แล้วก็ ใส่จอเพิ่มดู GPS นะครับนี่ครับ ก็เว้าตรง กล่องข้างตรงฝั่ง ท่อไอเสียนะครับเราจะเว้านะครับก็ลงตัวนะครับ สวยงาม แล้วเราก็มาดูฝั่ง จอที่เราเสริมขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นเอาไว้ดู GPS นะครับจะได้ไม่ต้องใช้มือถือนะครับ ดูตรงนี้ดูสะดวกกว่ากันเยอะเลยแต่ก็ยังไงก็ต้องลิงก์กับมือถืออยู่ดีนะครับ ดูความสวยงามของกล่องนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ทนทานนะครับผมก็แน่นหนานะครับ สวยงาม ติดต่อสอบถามได้ที่ Apinun Family House นะครับผม ใครอยากมีรถสวยๆแบบนี้ ก็ทักทายกันได้นะครับ สวัสดีครับ